สวัสดีวันอาทิตย์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตในธุรกิจหน้าที่การงานให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ชัยบุญคำจุนพระพุทธศาสนาให้ส่งความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามโดยเรพลันจงทุกท่านทุกประการเทินส,ทสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังขอให้กิจการงานสำเร็จ สิทธิการิยะตะถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงมีแก่ทุกท่านเธอ